อ้าว Jungle Cruise นะครับ หนังอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างมาจากเครื่องเล่นในดิสนีย์แลนด์นะครับ แล้วเป็นเครื่องเล่นที่ ผมว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเก่ากว่า Pirates of the Caribbean ครับ แต่เป็นเครื่องเล่นในประเภทเดียวกันนะ นั่นก็คือเครื่องเล่นที่คนเล่นเนี่ยจะได้นั่งพาหนะชนิดหนึ่งล่องไปในดินแดนมหัศจรรย์ครับ Pirates of the Caribbean เนี่ยเราจะนั่งแพเล็กๆฮะเข้าไปแล้วก็จะไปเจอดินแดนโจรสลัด มีโจรสลัดเมากินเหล้าอะไรเงี้ยอยู่ในนั้น ในขณะที่ Jungle Cruise เนี่ยผู้เล่นจะได้นั่งเรือครับ เรือจริงๆนะไม่ได้อยู่ในรางครับ นั่งเรือไปพร้อมกับกัปตันเรือที่จะพาเราล่องไปในป่าแอฟริกา แล้วเราก็จะได้เห็นฮิปโป เห็นงูเลื้อยลงมา เห็นมนุษย์กินคนเป่าลูกดอกมาอะไรแบบนั้นครับ ซึ่ง อันที่จริงแล้วดิสนีย์ดีไซน์อันนี้ไว้เนี่ย แล้วมันก็กลายเป็นเครื่องเล่นที่ต้องบอกว่าสวนสนุกทั่วโลกนะฮะ ก็พูดแบบไม่เกรงใจกันกับลอกกันทั้งนั้นละฮะทำกันใหญ่แล้วฮะ เราเห็นเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งสวนสนุกทั้งสวนสัตว์ ทุกคนก็พยายามจะทำไอ้แพล่องป่าแอฟริกาแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นด้วยศักดิ์ศรีของเครื่องเล่นที่เป็นเครื่องเล่นอมตะ แล้วก็อยู่คู่กับดิสนีย์แลนด์มาตั้งแต่ day one ตั้งแต่เปิดสวนเลยเนี่ย มันก็เลยเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญของ ของดิสนีย์ครับ เมื่อถึงเวลาดิสนีย์ตัดสินใจเอา Jungle Cruise มาทำเป็นหนัง ถามว่าตื่นเต้นไหม ผมตื่นเต้น สองอย่างฮะ อย่างแรกคือ พอหน้าหนังมันออกมาเป็นหนังประจนภัย อันนี้ตื่นเต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่อีกอย่างนึงที่อยากรู้ก็คือ มันมัน Jungle Cruise มันไม่เหมือน Pirates of the Caribbean นะฮะ Pirates of the Caribbean เนี่ยด้วยความที่ โลกโจรสลัดมันเอื้อในการเขียน เขียนเรื่องขึ้นมานะครับ ว่าเขาจะเล่าเรื่องอะไร แล้วกลายเป็นแฟนตาซีที่น่าสนใจได้ แต่ Jungle Cruise มันจะมันจะยังคงเอกลักษณ์เครื่องเล่นเอาไว้ยังไง มันต้องคงนะฮะ ไม่คงไม่ได้นะ เรือกับการล่องแม่น้ำในป่าอเมซอนเนี่ย มันจะคงไว้แบบไหน แล้วคงไว้แล้วมันจะสนุกเหรอวะ เพราะว่าเครื่องเล่นมันก็เป็นแค่นั้น อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สนใจครับ แต่พอเห็น cast ปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่าไว้ใจได้ครับ เพราะมีทั้งเอมิลี่ บลันต์แล้วก็มีเดอะร็อค แล้วก็ตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ย แหมมันดูแล้วมันดูอินเดียนาโจนส์มากๆเลยอ่ะ มันดูอินเดียนาโจนส์ มันดู The Mummy มันดู มันดูเหมือน Romancing the Stone Jewel of the Nile หนังผจญภัยอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งแน่นอนแหละ ผู้กำกับเขาก็พูดเลยครับว่าเราได้แรงบันดาลใจจากอินเดียนาโจนส์มาเต็มๆ ดังนั้นแล้วพอดูหนัง สิบ นาทีแรก ผมว่าไม่ได้แรงบันดาลใจมาจากอินเดียนาโจนส์เท่านั้นนะ ไอ้ได้แรงบันดาลใจมาจากอินเดียนาโจนส์เนี่ย มันต้องอควาแมนที่เจมส์วานทำ มันมีความอินเดียนาโจนส์นิดๆ ตอนมันไปหาสมบัติ มีการเปิดผลึก มีการเปิดผนึกขุมทรัพย์ด้วยการใช้วิธีการกลกงกลไกต่างๆ มีการผจญภัยข้ามดินแดน มีนิดหน่อย อันนั้นน่ะเรียกว่าได้แรงบันดาลใจ แต่ไอ้ Jungle Cruise เนี่ย มันคือหนังรุ่นหลานของอินเดียนาโจนส์ครับ ถอดมาโป๊ะเลยฮะ ถามผม ผมว่าไม่ใช่เรื่องผิดครับ นักทำหนังในยุคปัจจุบัน ยุคที่ เป็น fanboy ทำเนี่ย ผมว่าไม่ใช่เรื่องผิดว่ะมันไม่ได้ลอกไม่ได้ก๊อปนะครับเขาอยากจะเอาอารมณ์นั้นกลับมาแล้วเราในฐานะคนดูเนี่ยเอาจริงๆเราอยากดูอินเดียนาโจนส์ภาคต่อเนาะเราได้ดูไปตอนหนึ่งละตอน Kingdom of the Crystal Skull ซึ่งจะหนุกไม่หนุกไม่รู้แหละแต่การได้เห็นด็อกเตอร์โจนส์อยู่ในจอเนี่ยมันช่างมีความสุขเหลือเกินนะครับแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ดูเลยครับระหว่างทางเราก็ต้องดูหนังผจญภัยแก้ขัดไปเรื่อยๆครับเราก็ได้ดู The Mummy ไปภาคหนึ่งสนุกภาคสองสนุกภาคสามเริ่มอะไรก็ไม่รู้ละได้ดูคองโกผมชอบคองโกมากคองโกก็เป็นหนังที่มีความอินเดียนาโจนส์อยู่ในนั้นแล้ว Jungle Cruise ก็เป็นหนังที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์นั้นครับหนังผจญภัย นี่คือที่สุดของความอยากดูครับผมชอบดูหนังผจญภัยมากดังนั้นแล้วผมต้องบอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยครับว่า จะต้องลำเอียงฮะต้องลำเอียงมากๆแล้วล่ะ <laughs> เพราะถ้าบอกว่าผมอ่ะไม่ชอบบรรยากาศหนังของหนังอัศวินฟันกันโชงเช้งแบบนั้น ในทางกลับกันผมชอบบรรยากาศของหนังผจญภัยโดยเฉพาะการผจญภัยที่มีทางน้ำฮะดูเป็นรสนิยมการดูหนังที่ประหลาดประหลาดแล้วดูมีรายละเอียดมี detail นะฮะแต่จริงๆฮะเออผมรู้สึกว่าการดูหนังผจญภัยที่มี การล่องเรือหรือการลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยดูแล้วมันเย็นๆดี <laughs> ดังนั้นหนังในความทรงจำที่ผมชอบเนี่ยมันจะมีทั้ง Abyss มีทั้ง River Vibe อะไรพวกเนี้ยฮะผจญภัยแล้วมีน้ำชอบชอบมาโดยตลอดแล้วมีแบบเราจะต้องพักค้างคืนตรงนี้บนเรือแล้วมีลำน้ำนิดๆก่อกองไฟกันอะไรแบบนั้นน่ะเออไม่รู้เป็นอะไรชอบให้มันเป็นแบบนั้น ดังนั้นต้องบอกว่า Jungle Cruise มันเป็นแบบนั้นแล้วมันถูกจริตถูกโรค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแค่สิบนาทีแรกของหนังเนี่ย เราก็สัมผัสได้แล้วแหละครับว่า เรารักหนังเรื่องนี้แน่ๆเลยอะ ทั้งบรรยากาศของการขโมยของในซีนแรกที่ตัวละครเอมิลี่บลันต์ทำคุณลิลลี่ทำ นั่นมันช่างเป็น sequence เปิดอินเดียนาโจนส์จริงๆเลยครับ คือใครดูหนังอินเดียนาโจนส์มาบ่อยๆเนี่ยจะรู้ดีว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยมันต้องมี sequence การเปิดตัวด้วยการผจญภัย เล็กๆอันหนึ่งก่อนที่จะเข้าเรื่องหลัก ภาคสองก็คือฉากที่อยู่ในภัตตาคารจีนแล้วก็มีไอ้ช็อตตี้ขโมยเพชรขโมยอะไรกันภาคสามก็จะมีที่เป็นอินดี้ตอนเด็กไปเอาไม้กางเขนของโคลัมบัสแล้วก็เจอได้หมงได้หมวกมาจนไปตามเอาไม้กางเขนนั่นน่ะคืนมา It's belong to the museum ผมจำได้ ไอ้ Jungle Cruise ใช้ขนบนั้นเลยครับก็คือเปิดเรื่องด้วย sequence แอคชั่นเบาๆอันหนึ่งแต่ว่าเป็นแบบเบาๆที่ เต็มเปี่ยมไปด้วย ทิศทางที่หนังจะเป็นฮะอ๋อมันจะแอคชั่นประมาณนี้อ๋อมันจะมีเวอร์เวอร์ประมาณนี้แล้วก็ค่อยเริ่มประจนภัย ผมไม่ต้องเล่าเรื่องเลยนะครับผมว่านะทุกคนไปดูเอาเองแล้วกันว่าเอมิลี่บลันต์เป็นใครมีภารกิจอะไรทำไมต้องไปเจอเดอะร็อกแล้วจะล่องเรือกันไปไหน ไปดูเอาเอง ตลอดทั้งเรื่องการดูหนังเรื่อง Jungle Cruise เนี่ยต้องบอกว่ามันคือการดูที่เต็มไปด้วยความสุขฮะ มันสนุกฮะมันบันเทิงบันเทิงอ่ะแล้วมันทำให้เราหวนกลับมาคิดครับว่า เอ๊ะกับหนังที่มันเป็นหนังแบบเนี่ยหนังผจญภัย แอคชั่นตลก บันเทิงแบบนี้เนี่ย บางทีเราก็ต้องการแค่นี้เปล่าวะ จะซ้ำก็ไม่เห็นเป็นไร จะไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะเป็นไรจะเดาง่ายแล้วไงวะเดาง่ายบางทีก็สนุกดีนะ คือยิ่งดูยิ่งลำเอียงนะฮะ <laughs> เออยิ่งดูยิ่งลำเอียงอ่ะยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าสนุกอ่ะไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยมุกตลกที่เกิดขึ้นในเรื่อง รวมถึงการเฉลยพล็อตบางอย่างที่อยู่ในหนังนะครับ เออผมว่าเขาทำได้ค่อนข้างลงตัวครับแล้วเหมาะสมจะเป็นเขาเรียกว่าเหมาะสมจะเป็นรุ่นหลานของอินเดียนาโจนส์อ่ะคือหนังอินเดียนาโจนส์มันก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากมายนะ มันก็เน้นความบันเทิงเป็นหลักการไขปริศนามีดราม่านิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ย ก็พอผมว่าก็พอนะเออบางทีหนังแบบนี้เราก็ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นแบบวะน่ามากไปกว่าดูแล้วสนุกอะ่ะ เออผมสนุกฮะแล้วผมถูกโรคกับ Jungle Cruise มากกว่าจูมานจิอันใหม่ จูมานจิยังมีตรรกะบางอย่างที่ผมแม่อันนี้ซื้ออันนี้ไม่ซื้ออยู่บ้างฮะก็ใช่แหละมันไม่ใช่หนังผจญภัยนี่ <laughs> โอ้แต่ Jungle Cruise เนี่ยเรียกว่า เฮียซื้อทุกอย่างฮะจะขายอะไรผมซื้อทุกอย่างเออจะขายอะไรเอามาเลยจะลงน้ำจะดำน้ำไขปริศนาปลาโลมาสีแดงน้ำตกลงไปอะไร เอามาเถอะฮะมันครื้นเครงดีครับมันสนุกดีแต่ถามว่าดูไปแล้วสนุกขนาดนี้นักแสดงก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเนี่ย ตลอดระยะทางหนังก็มีการทั้งล้อเลียนไอตัวเครื่องเล่น Jungle Cruise เก่า อยู่ในจังหวะที่เหมาะสมมีการปล่อยหลายๆอย่างที่ดูแล้วนึกถึงหนังผจญภัยเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งเป็นการใส่อย่างใส่อย่างจงใจเลยครับคารวะหนังผจญภัยรุ่นพี่หลายๆเรื่อง ผมอาจจะติดนิดหน่อย ตรงความแฟนตาซีของเรื่อง หนังค่อนข้างแฟนตาซีฮะแล้วพอดูไปเนี่ยผมว่า ไม่ผิดเลยที่หลายคนรู้สึกว่ามัน Pirates of the Caribbean มากๆอ่ะ ใช่ฮะมันมีความ Pirates of the Caribbean ทั้งเรื่องดีไซน์ของตัวละครบางตัวทั้งเรื่องพล็อตกับชะตากรรมของตัวละครบางตัวกับการแก้ไขชะตากรรมนั้นๆอะไรแบบเนี้ย เออมันดูมีความเป็น Pirates of the Caribbean The Curse of the Black Pearl หรือว่า Pirate ภาคแรกอยู่พอสมควรครับ ผมรู้สึกว่าคือเราอ่ะมันติดขนบอินเดียนาโจนส์มากๆเนาะ พอเราติดขนบอินเดียนาโจนส์มากๆแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามีต่อหนังผจญภัย รวมไปถึงนิยายไอ้พวกขุดสุสานอะไรพวกนี้ผมก็อ่านนะฮะ ก็คือ แฟนตาซีได้ไหมได้ แต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่า มันต้องแฟนตาซีตอนท้ายนิดนึง ใครดู Indiana Jones จะนึกเรื่องนี้ออกฮะว่าแฟนตาซีตอนท้ายนิดนึงคืออะไร อย่าง Raiders of the Lost Ark หรือว่า Indiana Jones ภาคแรกเนี่ย มันจะผจญภัยตลกโปกฮากันมาเรื่อยฮะ ภายใต้พื้นฐานของความสมจริงสมจังแบบมนุษย์ไม่มีอะไรแฟนตาซี จนสุดท้ายมาเปิดหีบแล้วแฟนตาซีก็บังเกิด มีความเหนือธรรมชาติออกมาเต็มไปหมด เหมือนกันฮะ Indiana Jones and the Last and the Temple of Doom ภาคสอง นู่นแหละฮะ ท้ายเรื่องอะกว่า Indiana Jones จะท่องคาถาแล้วเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ก็ต้องดูจนจนท้ายเรื่องนะครับ ดังนั้นแล้วพอดู Jungle Cruise แล้วมันมันแฟนตาซีมากๆเนี่ย ผมก็ใจคอไม่ค่อยดีฮะ ผมก็รู้สึกว่า อืม เยอะไปนิดนะ เออ มันเยอะไปนิดนึง อยากให้น้อยกว่านี้สักหน่อยนึง ถ้าน้อยกว่านี้หน่อยเนี่ย อาจจะถูกจริต อาจจะถูกโรคกว่านะฮะ ดังนั้นสรุปโดยรวมเนี่ย ผมซื้อทุกอย่างของ Jungle Cruise ฮะ อาจจะซื้อมาแล้วอันนี้ชอบมาก ซื้อมาแล้ว โอ้โห อันนี้ประทับใจมาก ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าอันนี้คุ้มราคาที่ซื้อมามากๆ ในขณะที่ก็มีนิดๆหน่อยๆฮะ ที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้ว อันนี้ไม่ค่อย ซื้อมา มันอยู่ในเซตเดียวกัน ซื้อมานิดๆหน่อยๆแล้วกัน <laughs> เออ ซื้อมานิดๆหน่อยๆแล้วกัน มีอยู่แค่ประเด็นแฟนตาซีนี่แหละฮะ ที่ผมรู้สึกว่ามันแฟนตาซีไปหน่อย ดังนั้นใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ผมว่าอันนี้ดูได้เลยฮะ เออ มันบันเทิง มันสนุก ถามว่ามันซ้ำมันเก่าไหม มันไม่ใช่ไม่ใช่เก่าแล้วมันไม่เก่าเท่าไหร่หรอก แต่มันเดาได้อะไรแบบเนี้ย เออ หลายคนจะมีปัญหานี้เดาได้ เดาได้แล้วไงอ่ะ <laughs> บางทีหนังง่ายๆก็ดีเหมือนกันนะ ดูแล้วมันสบายใจดี ดูแล้วมันแบบ เออ ไปได้เรื่อยๆดีนะฮะ ดังนั้นแล้วสรุปโดยรวม ใครยังไม่ได้ดู ดูได้เลยครับ อยากมีภาคต่อไหม อยากมีแน่นอน อยากเห็นแน่นอน โอเค ผมอาจจะติดไอ้ตัวร้ายอีกหน่อยนึงก็ได้ เออ ติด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 เลยแหละ ผมว่ามันประหลาดไปหน่อย ประหลาดน้อยกว่านี้หน่อยก็ดีฮะ มันเพี้ยนไปหน่อย เออ ไม่รู้ แค่ไม่ชอบสิ่งที่เขาพยายามจะทำแค่นั้นแหละฮะ แต่ว่าถามว่าเป็นเป็นอุปสรรคในการชมจนรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่เห็นสนุกเลยไหม ไม่ไม่ฮะ เพราะว่าโดยรวมมันสมบูรณ์แบบ แล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เสียดายอยู่อย่างเดียว ฉันทำไมไม่ไปดูมันในโรงวะ ตอนนั้นน่ะ โหวตมาแล้วไปดูอะไร ตอนนั้นตัดสินใจไปดูอะไร จำไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้ามีภาคหน้า แล้วมันอยู่ในโรงนะ จะไปดูเรื่องนี้ในโรงชอบ Jungle Cruise กลายเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งฮะอ่านี่ Jungle Cruise จะกลายเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เอาไว้เปิดดูเวลาทำงานเพลินๆ <laughs> ดังนั้นสรุปถ้าจะต้องให้คะแนนเนี่ย อันนี้ลำบากครับต้องบอกว่าอันนี้ลำบากมาก เพราะว่าตัดอะไรดีอ่ะไม่เห็นมีอะไรน่าตัดเลยอ่ะสนุกไปหมดเลย ให้เต็มได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอา ก็มันชอบอ่ะเนาะมันดูแล้วมันสนุกอ่ะผมมาแพ้ทางหนังผจญภัยเว้ยต่อให้มันแบบประมาณนึงอ่ะ เออแต่ถ้ามันมีการผจญภัยเกิดขึ้นอ่ะมันแบบว่า adventure แบบผจญภัยจริงๆอ่ะแบบคุณอินเดียนาโจนส์กับไอ้ Kingdom of Crystal Skull เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ถูกไหมฮะ แต่มันก็จังเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขจริงๆเลยอ่ะผมว่าผมโตมากับหนังแนวนี้เว้ยผมว่าผมมีความทรงจำที่ ที่มันประทับใจมากๆกับการไปดู Indiana Jones and the Last Crusade อ่ะ โอ้ผมไปดูที่เชียงใหม่ตอนนั้นภาคไทยด้วยนะ น่าจะเป็นโรงมหานครหรือนครหินอ่อนนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วผมจำชื่อโรงไม่ได้แต่ว่าเป็นโรงที่อยู่แถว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 ราชภัฏเชียงใหม่นั่นนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่เหลือละหายไปหมดกลายเป็นตลาดไปหมดละ โอ้แล้วจำได้ว่าตอนที่ไปดู Indiana Jones and the Last Crusade อะภาคที่มีพ่ออะภาคที่มีชอนคอนเนอรี่เป็นด็อกเตอร์เฮนรี่โจนส์อะ มันสนุกมากเลยฮะแล้วมันก็กลายเป็นแบบว่า เห็นหนังผจญภัยที่มันอยู่ในโซน adventure แบบเนี้ยที่ฝรั่งเขาพยายามจะทำให้เป็นอินเดียนาโจนส์เนี่ย มันก็มันก็ยิ่งดูยิ่งมีความสุขนะครับ ผิดไปนิดนึงคือตัวที่จะมาเป็นอินเดียนาโจนส์เนี่ย มันไม่ไม่ใช่เดอะร็อคนะมันกลายเป็นเอมิลี่บลันต์ <laughs> ซึ่งอันนี้ว่าไม่ได้นะครับว่าแบบแม่เสียดายน่าจะเป็นน่าจะเป็นเดอะร็อคน่าจะเป็นผู้ชายว่าไม่ได้ครับเพราะประเด็นในหนังเขา เขาว่าด้วยเรื่องของผู้หญิงเยอะเหมือนกันโอ้อย่างไอ้ลาร่าครอฟเนี่ย Tomb Raider อะ ไม่รู้ใครจะว่ายังไงนะผมยังสนุกเลยอะ เออไม่ว่าจะเป็น Tomb Raider ที่แองเจลิน่าโจลี่เล่นหรือว่าที่อลิเชียวิกันเดอร์เล่นนะผมก็สนุกอยู่ดีฮะผมชอบผมชอบหนังผจญภัยคุณคิดดูอะไอ้ที่ผมบอกว่าผมเก็บตังค์แล้วผมรอจะจองไอ้ PlayStation ห้าเนี่ย ไม่ได้เป็นเหตุผลว่าอยากจะเล่นอันอื่นเลยนะฮะผมอยากเล่นใน Uncharted อะอันเดียวเลยฮะเพราะมันเป็นเกม adventure ผจญภัยชอบอะไรทำนองนี้ดังนั้นแล้ว Jungle Cruise หนังผจญภัยเรื่องล่าสุดที่สร้างขึ้นมาจากเครื่องเล่น Jungle Cruise ในดิสนีย์แลนด์ เต็มสิบมันให้สิบไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ผมให้แปดแล้วกันครับ <laughs>
แล้วเราจะให้สิบแล้วมันไม่ได้แล้วหักตั้งสองจะบ้าเหรอ
มันไม่ได้มันมันหนังมันไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นฮะนะเราต้องบอกแบบนี้ครับว่าหนังบางเรื่องที่เราชอบมากๆเนี่ย
อ๋อ
ยังไงซะมันสนุกไหมมันสนุกพูดตรงๆมันจะมีฉากกลางๆที่
อืม อืมอืม
ช้าๆหน่อยคุยกันเยอะไปหน่อย ไอ้นี่แฟนตาซีไปหน่อยโอ้โหมันก็ดีไซน์ไปเนาะไอ้ตัวนี้ผึ้งเกาะทั้งตัวเลยนี่มึงแคนดี้แมนหรือเปล่าเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเออ
อืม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 
มันจะมีอะไรแบบนั้นที่ติดติดนิดนิดติดนิดนิดแต่ว่าโดยรวมเนี่ยโอ้ชอบฮะ